ท่าทีของไทยต่อสงครามในยูเครนตอนนี้คุณอภิสิทธิ์มองว่าเหมาะสมแล้วหรือยังทำได้มากกว่านี้หรือทำน้อยกว่านี้ดีกว่าครับ
คือที่ลงมติไปเมื่อวานนะครับก็คิดว่าเป็นท่าทีที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นการ
อืม
ลงมติเช่นเดียวกับเสียงส่วนใหญ่ที่เห็นว่าการใช้กำลัง เข้าไปรุกรานในประเทศซึ่งมีอธิปไตยเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ต้อง เรียกร้องให้มีการถอนกำลังออกไป นะครับซึ่ง
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจริงๆก็ หลายฝ่ายก็คงคาดหมายได้นะครับแม้ว่า
ครับ
ซุ้มเสียงของผู้ที่เกี่ยวข้องในรัฐบาลอาจจะพยายามไม่ให้รัสเซียเกิดความรู้สึกว่าเราเป็นปฏิปักษ์กับเขา
ครับครับ ตรงประเด็นพอดีเลยครับงั้นผมขออนุญาตถามต่อว่าโอเคจุดยืนการลงมติเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผ่านไปแล้วแล้วเราก็ลงมติไปแล้วแต่หลังจากนี้มันจะต้องมีท่าทีมันต้องมีปฏิกิริยาที่มันจะมากกว่าการลงมติเช่นท่าทีต่อสถานการณ์หรือแม้กระทั่งความคิดเกี่ยวกับการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณอภิสิทธิ์มองว่าเชิญครับ
ก็คงจะมีแรงกดดันมาจากทางโลกตะวันตกพอสมควรนะครับเพราะว่ามาตรการที่เป็นเรื่องของการคว่ำบาตรเนี่ย
อืม
จะได้ผลมากที่สุดก็ต้องไม่ให้มีหรือให้มีรูรั่วน้อยที่สุด นะครับซึ่งถ้าหากว่าประเทศอื่นๆไม่ร่วมมือด้วยมันก็ทำให้ประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลของมาตรการคว่ำบาตรนี่ก็จะลดลงไป
อืม
นะครับแต่ผมคิดว่าท่าทีของไทยเนี่ย
ครับ
ดูจาก คำกล่าวของ นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ก็คงจะพยายามอิงกับ กลไกที่เป็นพหุภาคีให้มากที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นการคว่ำบาตรอะไรต่างๆนี่ก็คงจะต้องดูท่าทีของ องค์กรเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเพียงการเรียกร้องจากประเทศใดประเทศหนึ่งหรือกลุ่มประเทศใดกลุ่มประเทศหนึ่งเนี่ยก็อาจจะยังมีความลังเลอยู่นะครับผมก็เห็นรู้สึก
อืม
เมื่อวานหรือเปล่าฮะตอนที่ท่านนายกถูกถามก็ยังไปอ้างอิงอาเซียนนะฮะทั้งที่ความจริง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อาเซียนเนี่ยออกแถลงการไปก่อนหน้านี้แต่ว่าเมื่อวานก็เห็นได้ชัดว่าสมาชิกอาเซียนก็ไม่ได้ลงมติไปในทางเดียวกัน
อืม
อืม
ค่ะ
ทีนี้ผมขออนุญาตถามถึงสถานการณ์ในยูเครนเลยครับคุณอภิสิทธิ์ว่าคุณอภิสิทธิ์มองสถานการณ์ในยูเครนว่าอย่างไรบ้างครับ
คือเมื่อกี้ก็นั่งฟังที่วิเคราะห์กันอยู่นะครับ ก็ตรงประเด็นนะครับประเด็นก็คือ ในขณะที่การเจรจาก็คงมีการดำเนินการกัน ในระดับหนึ่งนะครับก็จะมีการพูดคุยกันครั้งที่2แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่รัสเซียคงต้องพยายามทำเนี่ย ก็คือเพิ่มอำนาจการต่อรอง ในการอยู่บนโต๊ะเจรจาให้มากที่สุด ซึ่งก็หมายความว่าถ้าหากยึด
อืม
เมืองต่างๆได้นะครับก็จะเพิ่มอำนาจต่อรองขึ้นได้มากเท่านั้น เพราะว่าหลายฝ่ายก็ประเมินตรงกันกับที่วิเคราะห์ไปเมื่อสักครู่ว่าเป้าหมายเดิมของรัสเซียเนี่ยน่าจะเป็น
ครับ
ความคิดที่ว่ามันไม่ยืดเยื้อแบบนี้ภายในไม่กี่วันเนี่ยน่าจะสามารถเข้าไปยึดเมืองหรือ อาจจะเรียกว่าเข้าไปเปลี่ยนแปลงรัฐบาลให้เกิดขึ้นได้นะครับอาจจะเป็นการสังหารผู้นำหรือว่าอะไรก็ตาม นะ
ครับ
ว่า ขณะนี้รัสเซียก็จะอ้างว่า ปฏิบัติการของทางการทหารเนี่ยหยุดไม่ได้นะครับเพราะว่าเป้าหมายของเขาก็คือเขาอ้างว่าเป็นการทำลายโครงสร้างพื้นฐานที่อาจจะถูกนำไปใช้ในทางการทหาร นะฮะเพราะรัสเซียก็ยังยืนจุดเดิม
อืม
ว่าที่ทำทั้งหมดนี้เนี่ยเพราะว่าเห็นว่าทางยูเครนนะครับเป็นภัยคุกคาม กับทางรัสเซีย
ครับ
ค่ะ ถามในมุมของคุณอภิสิทธิ์ค่ะในช่วงเวลาที่ประเทศเกิดสงครามแบบนี้เนี่ย เมื่อ ผู้นำเองมีผลอย่างมากเลยนะคะต่อการที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน คุณอภิสิทธิ์มองท่าทีของผู้นำทั้งสองชาติยังไงบ้างคะทั้งจากฝั่งของรัสเซียแล้วก็จากฝั่งของยูเครนด้วยค่ะ
ฝั่งของยูเครนนี่ผมว่าเราได้เห็นภาพในหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่า เขา มีความกล้าหาญและก็มีความตั้งใจสูงมากที่ไม่ให้ขวัญและกำลังใจของประชาชนในการที่จะต่อต้านการรุกรานเข้ามาในเมืองสำคัญสำคัญเนี่ย จะหมดสภาพไป นะครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าในช่วงต้นๆเนี่ยก็มีข่าวใช่ไหมครับว่าสหรัฐบอกว่าเอ๊ะจะลี้ภัยไหมจะหลบหนีออกไปไหม นะฮะเขาก็ยืนยันเลยว่าไม่หลบหนีและผมคิดว่าอันนี้มีส่วนสำคัญนะครับ
อืม
มีส่วนสำคัญในการที่ ทำให้โลกตะวันตกเองเนี่ยก็ต้องมีการรวมตัวกันมากขึ้น นะครับอย่าลืมว่าสงครามครั้งนี้ก็คงจะเป็น สงคราม แรกหรือเปล่าครับที่ การเคลื่อนไหวทางการทหารก่อนการรุกเข้ามา ปรากฏอยู่ตามโซเชียลมีเดีย
ครับ
อืมใช่ค่ะ
ให้ คนสามารถที่ติดตามได้ตลอดเวลานะครับการที่ทางยูเครนเนี่ยพยายามฉายภาพให้เห็น นะครับว่าเขามีความ กล้าหาญในการที่จะลุกขึ้นมาสู้ นะครับทั้งที่กำลังน้อยกว่านะครับแล้วก็เกิดความเดือดร้อนขึ้นกับพลเรือนกับเด็กก็เพื่อกระตุ้นให้ทางตะวันตกเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นในท่าทีในการที่จะมาช่วยสนับสนุน เพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าเยอรมันใช่ไหมครับ ถูกต่อว่าอย่างมากในช่วงแรกว่า
ครับ อืม
จะสนับสนุนแค่เรื่องหมวกกันน็อกหรือ
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อก
ครับ
เรียกหมวกกันน็อกกันนะครับซึ่ง
<chuckles>
ถึงขั้นมีคนประชดบอกว่าถ้าอย่างนั้นส่งถุงเก็บศพไปดีกว่านะครับ
อืม
แต่ว่าพอเกิดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยทางเยอรมันก็ปรับท่าทีนะครับผู้นำเยอรมันกล่าวสุนทรพจน์ต่อสภาเนี่ยก็ไปค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก
อืม
แล้วก็การมาตรการการคว่ำบาตรต่างๆรวมทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเงินเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นการผนึกกำลังของโลกตะวันตกอย่างที่เราก็ไม่ได้เห็นมาก่อน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพราะว่าโลกตะวันตกก็รู้ดี
อืม
ว่าการสนับสนุนเนี่ยก็ไปได้ไกลประมาณนี้แหละครับ คือ
อืม
มาตรการทางเศรษฐกิจกับทางการทหารก็คือส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้
ครับ
นะครับเพราะว่ามองว่าถ้าหากว่ามีการส่งกองกำลังเข้าไปเนี่ย
อืม
ความขัดแย้งก็น่าจะลุกลามบานปลายสุ่มเสี่ยง นะครับแล้วก็รวมไปถึง
ครับ
ในแง่ของการมีการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ ของรัสเซียด้วยนะครับ
อืม
อืม
ในมุมของผู้นำรัสเซียเนี่ย คือ เราต้องยอมรับนะครับว่า ในระบบการปกครอง แบบนี้เนี่ย มันมีความไม่แน่นอนหรือเราไม่ทราบกระบวนการในการตัดสินใจเหมือนกับโลกตะวันตก
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะอ่านยากกว่าเสมอซึ่งก็เป็นข้อได้เปรียบอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วก็ผมคิดว่าการที่ ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยใช้ถ้อยคำที่รุนแรงมากในการกล่าวหารัฐบาลยูเครน นะครับไปจนถึง กล้าที่จะบอกว่าเตรียมพร้อมที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ย
อืม
ก็แสดงให้เห็นว่า ต้องการที่จะ เพิ่มอำนาจการต่อรอง ให้มากที่สุด นะครับโดยเฉพาะ
ครับ
อืม
เมื่อ อาจจะบอกว่าการรุกครั้งนี้ไม่ได้เป็นไปตามแผนหรือตามตารางเวลาของแผนเดิม นะครับแล้วต้องไม่ลืมนะว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยมาตรการทางเศรษฐกิจก็จะสร้างความเดือดร้อน
ครับ
ให้กับ
อืม
รัสเซียและก็ประชาชนชาวรัสเซียจำนวนมาก นะครับยังไม่นับว่า พอเริ่มมีข่าวเกี่ยวกับการสูญเสียของทหารรัสเซียเนี่ย
อืม
อารมณ์ของคนรัสเซียเองก็จะเริ่มเกิดขึ้นว่าเอ๊ะทั้งหมดที่เข้าไปทำเนี่ย เพื่ออะไรนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ทราบอย่างแน่ชัดว่าข้อมูลข่าวสาร ที่ประชาชนรัสเซียเสพ อยู่ในรัสเซียเนี่ย
อืม
นะครับ
อืม
อืม
คือเราเข้าใจได้แหละว่าเป็นคนละภาพกับที่เราแล้วก็ที่โลกตะวันตกเห็น นะครับแต่เราไม่รู้ว่าควบคุม
ครับ
ได้มากแค่ไหนนะครับซึ่งก็มันก็ในโลกปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยก็คงคุมได้ไม่ทั้งหมดนะครับฉะนั้นประธานาธิบดีปูตินเองก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่า
อืม
ถ้าปล่อยสถานการณ์ยืดเยื้อไม่มี ผลลัพธ์ของการรุกที่ชัดเจนแล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นในแง่ของอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนภายในประเทศเองแล้วก็กระทบถึงเสถียรภาพทางการเมืองของตัวเขาด้วย
อืม
อืม คุณอภิสิทธิ์ตอนเป็นนายกรัฐมนตรีเข้าใจว่าทันประธานาธิบดีปูตินอยู่ดีใช่ไหมครับเคยพบประธานาธิบดีปูตินไหม
ผม บังเอิญช่วงที่ผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นช่วงที่ท่านเว้นวรรคครับ
อา
เพ
อืม
เป็นนายก
ราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังมีรัฐธรรมนูญที่บอกว่าท่านเป็นมาแล้วต้องเว้นวรรคท่านก็เลยถอยลงไปเป็นนายกแล้วก็
ครับ
เอา คุณเมดเวเดฟมาเป็นประธานาธิบดีเพราะนั้นในเวทีต่างๆที่ผมพบจะเป็นประธานาธิบดีเมดเวเดฟครับ
เมดเวเดฟครับ ครับ
จริงๆถ้าในรัฐบาลผมที่ได้พบ
เออ
ประธานาธิบดีปูตินในตอนนั้นคือนายกปูตินในขณะนั้นเนี่ยจะเป็นท่าน รองนายกสุวิทย์คุณกิติ
อาครับ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นท่านเป็นตัวแทนเราไปประชุมเรื่องเสือ ที่
อาครับ
รัสเซีย ท่านเป็นรัฐมนตรี
ครับ
อืม
ทรัพยากรครับ
ผมขออนุญาตถามต่อในเรื่อง นานาชาติมาตรการกดดันการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่างๆหลายคนบอกว่านี่คือมาตรการ สงครามทางเศรษฐกิจที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกสมัยใหม่ คุณอภิสิทธิ์มองว่าสงครามทางเศรษฐกิจที่ฝั่งตะวันตกเนี่ยสาดใส่รัสเซียเนี่ยนะครับมันจะมีส่วนไปกดดันประธานาธิบดีปูตินได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ ส่งผลแน่นอนถ้าหากว่าความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ย ทำให้คนรัสเซียเริ่มตั้งคำถาม
อืม
ว่าที่จะต้องไปบุก ยูเครนในครั้งนี้เนี่ย มันเพื่ออะไรใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็จะส่งผลกระทบอย่างที่ผมบอกคือว่าเสถียรภาพทางการเมืองมันเคยมีคนเปรียบเทียบครับว่ามันจะเหมือนสงครามเวียดนามสมัยก่อนสำหรับอเมริกา
อืม
อืม
นะฮะและยูเครนกับรัสเซียจะเป็นแบบนั้นไหมนะครับว่า
อืม
ครับ
ในที่สุดภายในประเทศเองเนี่ยแรงสนับสนุนก็จะเริ่มถูกบั่นทอนไป นะครับแต่ว่าทีนี้
อืม
ในทางกลับกันนะครับอันหนึ่งที่เราก็มักจะมองข้ามก็คือว่า เวลาที่มาตรการคว่ำบาตรต่างๆเนี่ยเดินหน้าเต็มสูบเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าโลกตะวันตกจะไม่เดือดร้อนนะครับ
ครับ
อืม
ก็เดือดร้อนเหมือนกัน นะครับเพราะว่าการทำธุรกรรมนะฮะหรือทำธุรกิจเนี่ย ซึ่งก็จริงๆอันเนี้ยเราก็เคยพูดกันว่าถ้าเกิดมันเกิดปรากฏการณ์โลกาภิวัตน์เราก็หวังเนี่ยครับ ว่าการที่คนมีความสัมพันธ์กันทางด้านการค้าการลงทุนคบค้าสมาคมกันเนี่ยจะทำให้เราไม่อยากรบกัน นะครับเพราะจะกระทบกระเทือนถึงผลประโยชน์อื่นๆอันนี้มาตรการทางคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจก็จะเป็นอย่างนี้นั่นคือเหตุผลที่ผมมองว่าประธานาธิบดีปูตินตอนนี้ต้องเร่งถ้าบอกว่าใช้ศัพท์ก็บอกเร่งเกมให้แรงที่สุด
ค่ะ
เร็วที่สุด
อืม
นะครับแล้วก็เมื่อ
ครับ
ถึงจุดหนึ่งเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็คงต้องยอมรับว่าเอ๊ะจะปล่อยสถานการณ์ให้มันลุกลามบานปลายรุนแรงอย่างนี้ไม่ได้และเข้าสู่โต๊ะเจรจาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็จะได้มีอำนาจต่อรองสูงสุด
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าหากว่า
ค่ะ
สมมุตินะครับว่ายึดเมืองไหนไม่ได้เลย นะครับอำนาจต่อรองก็แทบไม่มีแต่ว่าถ้า
ครับ
อืม
ยึดเมืองหลักๆได้แล้วแล้วโดยเฉพาะถ้ายึดเมืองหลวงได้เนี่ย
อืม
นะครับอย่างไรเนี่ยเริ่มต้นการเจรจาเนี่ยอำนาจต่อรองก็มหาศาล นะครับเพราะว่าคนอื่นก็ต้องขอให้ถอยออกจากการยึดเมืองหลวงตรงนี้หรือเมืองต่างๆเหล่า
ค่ะ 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 ขออนุญาตถามต่อตรงนี้นะคะคุณอภิสิทธิ์พอเราอาจจะไปถึงการจบบนโต๊ะเจรจาทีนี้ค่ะขั้นตอนในการเจรจาระหว่าง ยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ย สามารถเจรจากันได้เฉพาะสองประเทศนี้หรือว่าจริงๆแล้วก็มีประเทศมหาอำนาจหนุนหลังอยู่ทั้งคู่เราควรมองตรงนี้ยังไงคะ
อืม
<laughs> เราอย่าเพิ่งพูดเรื่องหนุนหลังไม่หนุนหลัง นะครับ
ครับ
เราเอาประเด็นตรงนี้ก่อนที่เป็นพื้นฐานที่มาของความขัดแย้งทั้งหมดเนี่ย เราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าไอ้ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันซึ่งเป็นผลพวง เรียกว่าตกค้างมาจากสงครามเย็นเนี่ย มันคือจุดที่ต้องแก้ให้ได้
อืม
นะครับ คือในมุมของรัสเซียนะครับ เขาก็จะบอกว่าเอ๊ะสิ้นสุดสงครามเย็น
อืม
คุณก็ทำไมต้องเอา
ทำไมไม่ส่ง
นาโต้มาถึงหน้าบ้านขยายมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ในมุมของยูเครนนะครับเขาก็บอกว่าเอ๊ะเขาถึงขั้นยอม ทำลายหรือไม่มีเลิกการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์
อืม
นะฮะหลายคนอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ซึ่งตอนนั้นการยอมไม่มีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยก็เพื่อแลกกับการคุ้มครองจาก3ประเทศนะ
ครับ
อืม
สหรัฐ สหราชอาณาจักรและก็รัสเซีย
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ขณะเดียวกันยูเครนก็มีความหวาดระแวง ว่าลึกๆแล้วเนี่ยประธานาธิบดีปูตินมีความเชื่อและมีความต้องการที่จะให้รัสเซียเนี่ยกลับมาเป็น แบบสหภาพโซเวียตที่ยิ่งใหญ่ นะฮะ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ตรงนี้แหละครับที่พอมันไม่ไว้ใจกันเนี่ยต่างคนต่างก็ชี้นิ้วว่าเอ๊ะใครทำผิดก่อน นะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเราไปดูการเข้า เนโต้เนี่ยก็จะพัวพันอยู่กับการเมืองภายในประเทศของยูเครนว่า คนที่ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเนี่ยอยู่ฝ่ายที่จะใกล้ชิดกับตะวันตกหรือใกล้ชิดกับรัสเซียแต่โดยรวมแล้วเนี่ย ประชากรของยูเครนเองเนี่ยก็ไม่ได้มีท่าทีชัดเจนนัก ในเรื่องของเนโต้นะครับ
ครับ
จุดที่กระตุ้นอย่างมากก็คือตอนที่รัสเซียเข้าไปในไครเมีย
อืม
ซึ่งนี้เราก็ต้องเข้าใจยูเครนอีกว่าอ้าวอาวุธนิวเคลียร์ก็ไม่มีแล้วจะไม่ให้เข้าเนโต้
อืม
แล้วขณะเดียวกันก็มีการเข้ามายึดไครเมีย แล้วก็ตอนนี้ก็อีก2แคว้น แล้วอะไรคือจุดที่จะคุ้มครองเขา ผมจึงมองว่าไอ้ความไม่ไว้วางใจตรงนี้ผมก็มองไม่ค่อยออกนะครับว่าถ้าปล่อยให้ยูเครนกับรัสเซียคุยกันเองเนี่ย มัน จะไปตกลงกันได้ตรงไหน
อืม
อืม
อย่างไร
ครับ
คำถามตอบที่เมื่อกี้ คุณ ถามบอกว่าอ้าวแล้วคนอื่นอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าตรงนี้ก็สำคัญ นะครับว่าปัญหาก็คือว่าเราจะเห็นว่าก่อนที่มีการรุกยูเครนเนี่ย
อืม
มาตรการหรือการเดินทางการทูตทั้งหมดเนี่ย มันทำโดย สหรัฐบ้างฝรั่งเศสเยอรมันสหราชอาณาจักรเนี่ยซึ่งรัสเซียมองว่าเป็นคู่กรณีนะครับ
ครับ
อืม
ไม่ใช่คนที่อยู่ ไม่มีส่วนได้เสีย
อืม
ฉะนั้นผมจึงมองว่า ถ้ามันจะมีความสามารถในการหาทางให้ลด ความไม่ไว้วางใจกันได้เนี่ยมันคงต้องอาศัยบทบาทของ องค์กร หรือกลุ่มประเทศอื่นหรือเปล่า ที่จะสามารถเข้ามาช่วยทำตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าผมก็มองว่ายังไงทางรัสเซียก็ต้องมองว่า
อืม
โลกตะวันตกกับยูเครนก็เป็นหนึ่งเดียวกันไปแล้วถูกไหมครับแล้วก็เราก็จะเห็น
อืม
ครับ
เมื่อวานนี้ผม เมื่อวานหรือเปล่าเมื่อวานผมยังดู ในสภาอังกฤษใช่ไหมครับ
ครับ
สสก็ ลุกขึ้นปรบมือให้เอกอัครราชทูตยูเครนทุกคนติดริบบิ้นสีเหลืองน้ำเงินเป็นสีธงอะไรต่างๆนี้คือภาพเหล่านี้คือเราก็เข้าใจว่าโลกตะวันตกเขาต้องการแสดงออกแบบนั้นแต่เรานึกภาพว่ารัสเซียมองเข้ามาเนี่ย
อืม
หรือเห็นภาพเหล่านั้นเนี่ย ก็จะยิ่งมองว่าก็นี่ไงล่ะพวกคุณเป็นพวกเดียวกันแล้วก็พยายามจะกำลังมาประชิด
ครับ
ชายแดน มันก็เลยเป็นเรื่องยากนะครับนอกจากจะมีองค์กรหรือกลุ่มอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ไขตรงนี้ครับ
อืม คุณอภิสิทธิ์ มองว่าตอนนี้ใครที่จะมีบทบาทนี้มากที่สุดครับหลายคนบอกว่าจีน
จีนหรือเปล่าคะ <chuckles>
หลายคนบอกว่าหลายคนบอกว่าฝรั่งเศสก็น่าสนใจนะท่าทีของฝรั่งเศสในช่วงหลัง
อา
ใช่ครับผมก็ดูทางท่านประธานาธิบดีเองก็เหมือนแสดงท่าทีที่อยากจะหาทาง เข้ามาช่วยนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งก็กำลังจะเลือกตั้งด้วยนะฮะของท่าน
ครับ
ค่ะ
ก็การที่จะแสดงบทบาทด้วย จีนเนี่ย บังเอิญก่อนเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ ก็มีความตึงเครียดกับสหรัฐอย่างมาก
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ทุกคนก็ยังพยายามโยงว่าเรื่องแบบนี้กับไต้หวัน มันจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือคนละเรื่อง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ง่ายนักแต่ว่าท่าทีของจีน ในการงดออกเสียง นะทั้งในมนตรีความมั่นคงและก็ในที่ประชุมสมัชชาเนี่ย ก็บ่งบอกให้เห็นว่าจีนก็พยายาม รักษาท่าที ว่าไม่ได้เข้าไปเข้าข้าง
อืม
รัสเซียนะฮะเพราะจีนเองก็ถือเรื่องการ เรื่องเอกราชแล้วก็บูรณภาพของดินแดนเป็นเรื่องสำคัญ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่อยากจะไปประณามรัสเซียเหมือนกันนะมีจีนมีอินเดียเนี่ยใช่ไหมครับที่
ครับ อืมใช่ครับ
งดออกเสียงนะฮะจริงๆกลุ่มประเทศที่มีประชากรเยอะๆเนี่ยที่เขาเรียก BRICS เนี่ยก็งดออกเสียงหมดนะถ้าผม
อืม
ครับ
เข้าใจไม่ผิดกลุ่มนี้ก็อาจจะมีบทบาทได้นะครับผมคิดว่า
อืม
แล้วก็อาจจะเสริมเข้ามาเพราะว่าถ้าลำพังเป็นเรื่องของโลกตะวันตกกับทางรัสเซียหรือจีนเนี่ยผมว่าคงไม่ง่ายนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยเพราะว่าอเมริกาน่าจะไม่ใช่คนที่เป็นผู้ช่วยเจรจาความขัดแย้งได้ดีแต่ว่ากลุ่มอย่างจีนอย่างอินเดียกลุ่มประเทศ BRICS ก็น่าจะเป็นคนที่มีความเป็นกลางมากกว่าในมุมของรัสเซียใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับปัญหาก็จะมีอยู่ว่า
อืม
โลกตะวันตกจะมองว่าทางกลุ่มเหล่านี้เป็นกลางจริงหรือเปล่าอีก
อา <chuckles>
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ธรรมดาแหละครับพอมันมีความตึงเครียดขึ้นก็เอาละว่าเอ๊ะ
ครับ
ศัตรูของเพื่อนเพื่อนของศัตรูเพื่อนของเพื่อนศัตรูของศัตรูนะ
อืม
ศัตรูของศัตรูคือมิตรนะคะ
จะคิดในแบบนี้
<chuckles> คุ้นคุ้นมาก <chuckles> ค่ะ
ต้องหาเอเลี่ยนมาช่วยเจรจาแล้วครับคุณอภิสิทธิ์ไม่มีใคร
คือผมก็หวังว่า
เชื่อใจใครเลย
คืออันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่า ตอนที่สงครามเย็นสิ้นสุดลงเนี่ย สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดก็คือเราไม่เคยสร้างระเบียบโลก ที่มีองค์กรระหว่างประเทศเข้ามากำกับดูแล โลกนะครับในด้านต่างๆไม่ใช่เฉพาะความมั่นคงนะครับแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
แต่ว่าเหมือนกับว่าในตอนนั้นเนี่ยเรายอมรับสภาพการเป็นเหมือนกับโลกที่มีขั้วอำนาจขั้วเดียว แล้วก็กลายเป็นสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถเขียนกำหนดกติกาอะไรต่างๆทุกอย่างได้
อืม
นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยพอหลังจากที่เหตุการณ์ทางเศรษฐกิจเริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือ ความเข้มแข็งของจีนของรัสเซียเพิ่มมากขึ้นอเมริกาก็มีลักษณะถดถอยอยู่บ้างเนี่ย นะครับก็จึงทำให้ประเทศที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอเมริกามาเป็นผู้กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ยก็กล้าที่จะออกมาต่อต้านมากขึ้น
อืม
ครับ
อืม
นะครับ ถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยกลับกลายเป็นจีนนะครับที่เป็นผู้เรียกร้อง เรื่องการเคารพ กติกาพหุภาคีหรือองค์กรพหุภาคี
อืม
ในขณะที่สหรัฐก็มองว่าเอ๊ะจีนกำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงกติกาโลกผ่านองค์กรพหุภาคี
อืม อืม
องค์กรระหว่างประเทศ
อืม ครับคุณอภิสิทธิ์ครับเรื่องสงครามยูเครนเนี่ยพอมันมีเรื่องการคว่ำบาตรเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบ
ค่ะ
ต่อเศรษฐกิจไทยเลยพูดง่ายๆนะครับ คุณอภิสิทธิ์ช่วยให้มุมมองหน่อยครับว่า พรุ่งนี้รัฐบาลไทยต้องทำยังไงดีครับในการรับมือกับเศรษฐกิจ
คือสิ่งที่สำคัญเนี่ยจริงๆมันก่อนเรื่องนี้มาเนี่ยมันปัญหาเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องของค่าครองชีพนะและผลกระทบจาก
ครับ
โควิดก็ หนักหนาสาหัสอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องสงครามและก็มาตรการคว่ำบาตรนี้ก็ต้องมาซ้ำเติมแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
รัฐบาลก็จำเป็นที่จะต้องเร่ง หามาตรการในการที่จะ มาช่วยเหลือให้ประชาชนและก็ธุรกิจเนี่ย ผ่านช่วงที่ยากลำบากตรงนี้ไปได้นะครับ
อืม
อืม
ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่า รัฐบาลก็กู้เงินมาเยอะในช่วงโควิด
ครับ
นะครับแล้วก็ดูเหมือนกับ คือ อาจจะเป็นปัญหาการสื่อสารด้วยนะครับหลังๆเนี่ยการสื่อสารอะไรออกมาของรัฐบาลเนี่ยทำให้คนเข้าใจว่าอ๋อสงสัย กระสุนหมดแล้ว
ครับ
ในการที่จะช่วยเหลือนะครับแล้วก็มาตรการการช่วยเหลือที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็มักจะไม่ได้ทำในลักษณะที่เลือกเป้า
อืม
อืม
ก็อาจจะเป็นปัจจัยทางการเมืองด้วยแต่ว่าถ้าทรัพยากรมีจำกัดความไม่แน่นอนมีอยู่สูงประเด็นค่าครองชีพนะฮะเป็นเรื่องใหญ่เนี่ย ต้องเร่งเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ต้องใช้ทรัพยากรแบบมีเป้าหมายที่ชัดเจน นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญภาคพลังงานเนี่ยดูจะเป็นจุดที่
อืม
มีปัญหามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็จะถูกซ้ำเติมขึ้น
ครับ ครับสุดท้ายครับคุณอภิสิทธิ์ถ้าสถานการณ์โลกมันเป็นแบบนี้สมมุติว่าเกิดการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจรุนแรงสงครามยืดเยื้อไอ้เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันส่งผลกระทบกับทุกคนบนโลก แล้วมันเกิดความยากลำบากขึ้นทั่วโลกคุณอภิสิทธิ์มองภาพ ในมุมกลับไปเลยไหมครับว่าสุดท้ายเนี่ย คนทั้งโลกพลังประชาชนคนทั้งโลกเนี่ย จะไปกดดันรัสเซียหรือกดดันให้ใครก็ได้ช่วยหยุดสงครามนี้ทีมันจะเกิดภาพมุมกลับถึงขั้นนั้นไหมครับหรือว่าสุดท้ายแล้วก็ยังพอที่จะมองโลกในแง่ดีว่าสงครามในครั้งนี้อาจจะไม่ยืดเยื้อยาวนาน
คือ เราพูดว่าไปกดดัน ทั้งโลกนะครับไปกดดันเนี่ย
อืม
เราต้องไม่ลืมว่ารัสเซียมีอาวุธนิวเคลียร์
อืม
ครับ
แล้วก็ประธานาธิบดีปูตินก็อย่างที่เราพูดกันตอนต้น นะครับว่าเดาใจยาก นะครับ
อืม
ถ้าไปกดดันจนถึงขั้น หลังพิงฝา ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไม่ได้แปลว่าจะจบด้วยความเรียบร้อยนะครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าจริงๆถ้าหากว่า ประชาชนในรัสเซียเองสามารถทำให้รัฐบาลเนี่ย หยุดได้ อันนี้ ยังพอเห็นภาพมากกว่าที่จะบอกว่าทั้งโลกเข้าไปกดดัน
อืม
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 แสดงว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ยังเชื่อว่า
นะครับ มันจะต่างกันเพราะเราก็นึกออกนะครับ
ครับครับ
เหมือนกับประเทศไทยนี่แหละเวลาต่างชาติมารุมบีบหรืออะไรเราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่ได้นะเราก็ต้องรักษาหน้ารักษาศักดิ์ศรีรักษาท่าทีนะมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อย่างหนึ่งแล้วตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่ทีนี้
อืม ค่ะ อืม
การ ความยืดเยื้อเนี่ยก็มีแต่จะสร้างความเสียหายนะครับทั้งความสูญเสียเรื่องชีวิตของผู้คนทั้งเรื่องเศรษฐกิจด้วยนะครับแต่จะให้จบ ลงเร็วๆเนี่ยมันก็มองไม่ออกว่ามันจะจบได้อย่างไรเพราะความขัดแย้งพื้นฐานมันไม่ได้ใหญ่ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุด ตอนนี้นะครับก็คือ อย่างที่บอกนะถ้าสร้างกระแสในโลกในเรื่องของสันติภาพได้อันนั้นดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
แต่สิ่งที่น่าจะสำคัญมากกว่าก็คือประเด็นที่เราพูดเมื่อสักครู่ ว่าเราน่าจะช่วยกันคิดว่ารูปแบบที่จะนำไปสู่การเจรจาที่ได้ผลจริงจะต้องเกี่ยวข้องกับใครอย่างไร นะครับแทนที่จะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของ
อืม
การเจรจาระหว่างคู่กรณีอยู่อย่างนี้ครับ
Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่องทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee